สวัสดีค่ะครูอุ๊ channel มาแล้วจ้า มาในหัวข้ออ่านออกเขียนได้ง่ายนิดเดียวค่ะ วันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของหลักการอ่านออกเสียงพยัญชนะไทย 44 ตัวนะคะ วันนี้เราจะมาต่ออีก 15 ตัว ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ถอฐาน อ่านว่า ถอ ทอนางมณโฑ อ่านว่า ทอ ทอผู้เฒ่า อ่านว่า ทอ นอเณร อ่านว่า นอ ดอเด็ก อ่านว่า ดอ ตอเต่า อ่านว่า ตอ ถอถุง อ่านว่า ถอ ทอทหาร อ่านว่า ทอ ธอธง อ่านว่า ทอ นอหนู อ่านว่า นอ บอใบไม้ อ่านว่า บอ ปอปลา อ่านว่า ปอ ผอผึ้ง อ่านว่า ผอ ฝอฝา อ่านว่า ฝอ พอพาน อ่านว่า พอ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน วันนี้เราอ่านออกเสียงพยัญชนะไทยแค่ 15 ตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันอีกในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย